คน คันแป้งก่อนค่ะ ต้องคันแป้งนะจ๊ะ ต้องใช้มือนวดจ้ะ ใส่ถุงมือเรียบร้อยแล้วจ้า ลุงระวีนิ่มสะลงแล้วค่ะ คุณสนิทผ่านหรือยังเนาะค่ะ ใกล้ผ่านยังเนาะ ลุงระวีผ่านได้ 2 อาทิตย์แล้วค่ะ แต่ว่าก็ต้องเฮ็ดคลิปเรื่อยๆค่ะ คลิปในหยังล่ะ คอมเมนต์ถิ่มไว้ บางคนกดไลค์เฉยๆ เฮาก็หาบ่พ้อนะคะ ถ้าเฮาหาพ้อ เฮาก็เข้าไปได้ค่ะ เข้าไปเยี่ยมคลิปเยี่ยมทุกคนนะคะ ถ้าเน็ตลุงระวีบ่ดีอาจจะบ่เห็นคอมเมนต์ลุงระวีเลย ลุงระวีนั่งไปเรื่อยๆนะคะ มีไผผ่านไป คลิปของลุงระวีก็ขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ แต่บ่ได้ขึ้นหลาย ของเฮามันบ่ได้ปังบ่ได้หยังเนาะจ้ะ แต่ก็มีคนเข้ามาซอยชมเรื่อยๆล่ะค่ะ ที่เพิ่นโดนน้องเหมียวงับมื้อเช้าค่ะ น้องเหมียว <laughs> น้องเหมียวตัวผู้ งับเอาซะ รู้สึกเจ็บมากเลย หยังหลายขนาดค่ะ ลุงระวีช้าจักหน่อย ต้องขออภัยนะคะ ลุงระวีทำแป้งก่อนค่ะ เดี๋ยวจะไปตอบเมนต์ตอบอีหยังค่ะ <laughs> ไอ้ที่ลดลงเนี่ย แจ้งเตือนอยู่ในแดชบอร์ดลดลงเนาะ เฮาก็ต้องออกมาเปิดค่าการมองเห็นโดยการไลฟ์แน่ เอ๊ะ ลุงระวีไลฟ์เปิดค่าการมองเห็นจ้า เวียนเยี่ยมเยียนเลยเด้อค่ะเด้อ ไลฟ์เปิดค่าการมองเห็นแป๊บๆดอกค่ะ มองเห็นบ่ดีดอกค่ะ แป๊บๆก็จะเสร็จค่ะ แป๊บนึง ทุกคน คันแป้งก่อนค่ะ ต้องคันแป้งนะจ๊ะ ต้องใช้มือนวดจ้ะ ใส่ถุงมือเรียบร้อยแล้วจ้า ลุงระวีนี่ยังบ่เห็นอันในการแจ้งเตือนปานใด ปกติจะแจ้งเตือนกระหน่ำกระหน่ำ ช่วงนี้ของลุงระวีหน่อยอยู่นะ ลุงระวีว่า เพราะว่าลุงระวี เพื่อนๆอาจจะน้อยใจอยู่ล่ะค่ะ เพื่อนมาหลายอยู่ค่ะ แต่ว่าคอมเมนต์ยังทันได้ครบ ทันได้เห็นค่ะ ก็ยุ่งๆล่ะค่ะ <laughs> นอกจากเขาอาจจะต้องการแบบว่าให้เป็นผู้ชมอีหลีจริงๆอะ ผู้ชมเฮา บ่แม่นว่าเพื่อนๆอิหยัง แป้งค่ะ แป้งบ้าบิ่น ลุงระวีจะออกตลาดบ่ายๆค่ะ ไปตลาดแถวแหลมฉบังค่ะวันนี้ ไปผ่านไปผ่านมาก็แวะเวียนนะคะเด้อ ไปชิมเด้อ ไปชิมเด้อ จั่งเวลาเพื่อนในกลุ่มลุงระวีไลฟ์ไหมคะ ถ้าลุงระวีบ่เห็นเมนต์จั่งซี้ ลุงระวีก็ตามไปยากยากเข้าไปดูในอัน ในอียังบ่เห็นอันในการแจ้งเตือนปานใด ปกติจะแจ้งเตือนกระหน่ำกระหน่ำ ช่วงนี้ของลุงระวีหน่อยอยู่นะ ลุงระวีว่า เพราะว่าลุงระวี อร่อยค่ะ คุณสนิท ขอบคุณนะคะ มาให้กำลังใจลุงระวี <laughs> ลุงระวีบ่ค่อยเห็นคอมเมนต์นะคะมื้อนี้ สัญญาณเน็ตลุงระวีอย่างหลายขนาดค่ะ ลุงระวีช้าจักหน่อยต้องขออภัยนะคะ ลุงระวีทำแป้งก่อนค่ะ เดี๋ยวจะไปตอบเมนต์ตอบอีหยังค่ะ คลิปในหยังเราคอมเมนต์ถิ่มไว้ บางคนกดไลค์เฉย เฮาก็หาบ่พ้อนะคะ ถ้าเฮาหาพ้อ เฮาก็เข้าไปได้ค่ะ เข้าไปเยี่ยมคลิปเยี่ยมที่ 4 ค่ะ มันค่อยๆขึ้นมา แต่ก็ขึ้นทุกวันอยู่ของลุงระวี อาทิตย์กว่าๆลุงระวีก็พอได้อยู่ละค่ะ ลุงระวีก็ว่าได้อยู่เด้อ บางคนอ่ะ บางรับชม สวัสดีค่ะ คุณสนิท ขอบคุณนะจ๊ะ ลุงระวี ลุงระวีอ่ะ ไลฟ์เปิดข้างการมองเห็นค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ ลุงระวีก็เลยต้อง คนไหนที่มีคลิปแล้วออกมาไลฟ์แน่ประมาณนี้แหละ แต่ลุงระวีบ่ค่อยได้ออกมา เพิ่งออกมานี่แหละค่ะ เพราะว่าเขาเตือนว่าการเข้าถึงลุงระวีเริ่มน้อยลงค่ะ แต่ว่า ไอเดียเฮาเฮ็ดเข้าไปเข้าไปไหมคะ ก็สิได้เรื่อยๆ พยายามเฮ็ดคลิป คิดให้หลากหลายนะ ลุงระวีว่าอย่าเฮ็ดคลิปแนวเดียว ถ้าเฮ็ดคลิปแนวเดียว เพื่อนๆ อิหยังไปไหมคะ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไป เฮ็ดให้มันหลายๆ แต่ลุงระวีก็บ่หลายปานใดดอกค่ะ ถ้าเฮาเฮ็ดได้หลายเนี่ย การเข้าถึงอิหยังเฮาจะหลายค่ะ แล้วก็คลิปในหยังเราคอมเมนต์ถิ่มไว้ บางคนกดไลค์เฉย เฮาก็หาบ่พ้อนะคะ ถ้าเฮาหาพ้อ เฮาก็เข้าไปได้ค่ะ เข้าไปเยี่ยมคลิปเยี่ยมได้ ลุงระวีกำลังเฮ็ดแป้งค่ะ ก็ออกมาเปิดค่าการมองเห็น เดี๋ยวแป๊บๆก็เสร็จค่ะ เป็นตานะคะ ช่วงหลังๆเพื่อนเขาก็เว้าให้ได้ยินเนาะ ก็เลยเอาเลิกทำตัวแบบนั้น จะเข้าทั้งคอมเมนต์ค่ะ เข้าไปหาเพื่อนทั้งเมนทั้งอิหยังนะจ๊ะ แต่ 2-3 วันมานี่ลุงระวีก็ได้เต็มอยู่เด้ค่ะ แต่ก่อนลุงระวีก็ได้แค่เป็นเส้น แต่ช่วงหลังมาลุงระวีก็ได้ ขอบคุณนะคะ ที่มาให้กำลังใจค่ะ กินข้าวให้แซ่บๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ทานให้อร่อยอร่อยนะคะ ลุงระวีคั่นแป้งอยู่ ตอบเมนต์ก็บ่เห็นค่ะ เข้ามาในไลฟ์ในอีหยังนะคะ ลุงระวีก็บ่นานดอกค่ะ ลุงระวีก็จะลงแล้ว เดี๋ยวลุงระวีจะไปเข้าไลฟ์เพื่อนๆนะคะ ลุงระวีจะเปิดถุง ลุงระวีก็ขอบคุณนะทุกคนนะคะ ที่จะผ่านคอมเมนต์อันนี้ ลุงระวีมันคือค้าง ลุงระวีบ่เข้าใจไหมคะ มันมาค้างอยู่ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวลุงระวีปัดแป๊บนึงนะคะ ทานข้าวค่ะ อ๋อ กินให้ได้อีหลีค่ะ บ่แม่นบ่ได้ ได้ทุกวัน ได้ทุกวันค่ะ ทำไปเรื่อยๆ ทานให้อร่อยนะคะ ลุงระวีก็เลยต้อง คนไหนที่มีคลิป บางคนน่ะเพิ่นมีแต่ท้อเนาะ อันแรกๆ น่ะ แรกๆ อะ ถ้าผลงานเฮาทันได้เข้าตาเนาะ มันก็อาจสิน้อยค่ะ ตอนแรกๆ วันแรกๆ ค่ะ กินให้อร่อยอร่อยนะคะ ลุงระวีทำแป้งอยู่ค่ะ นวดมือค่ะ แต่ว่าใส่ถุงมือใส่หยังแล้วล่ะค่ะ วันนี้แนะนำติติงลุงระวีได้เด้อค่ะเด้อ โอ้ ลุงระวีต้องใส่มือแม่ค่ะ มือข้างนี้ก็โดนแมวงับ รู้สึกเจ็บ ที่ของลุงระวีก็ขึ้นมาเรื่อยๆ ค่ะ แต่บ่ได้ขึ้นหลาย ของเฮามันบ่ได้ปังบ่ได้หยังเนาะจ้ะ แต่ก็มีคนเข้ามาซอยชมเรื่อยๆ ล่ะค่ะ ที่เป็นการมองเห็นลุงระวีเริ่มจะลดลงอะค่ะ ลุงระวีผ่านได้ประมาณอาทิตย์ วันอาทิตย์นี่จะครบ 2 อาทิตย์ ขอบคุณนะคะ คุณสนิท วันนี้บ่ได้ไปทำงาน วีกำลังทำอันน้ำกะทิจะผสมแป้งไปตลาดบาบินวันนี้ค่ะ มีคนเห็นลุงระวีบ่เนาะ <laughs> ลุงระวียังบ่ไปตอบคอมเมนต์ค่ะ ลุงระวีลองมา ทุกคนนะคะ ถ้าเน็ตลุงระวีบ่ดีอาจจะบ่เห็นคอมเมนต์ลุงระวีเลย ลุงระวีนั่งไปเรื่อยๆ นะคะ มีไผผ่านป่าอาทิตย์กว่าๆ ค่ะ วันอาทิตย์ที่จะถึงก็จะครบ 2 อาทิตย์ค่ะทุกคน <laughs> ช่วงเนี้ยลุงระวียังบ่ได้ไปตอบเมนต์ตอบ คลิปหนึ่งๆ ก็จะได้เริ่มตั้งแต่เหรียญเดียว สอง ตั้งแต่หนึ่งหน่วย สองหน่วยไปประมาณ เน็ตลุงระวีอาจจะอ่อน ลุงระวีอาจจะบ่เห็นผู้ใดค่ะ เดี๋ยวลุงระวีโดนน้องเหมียวงับมื้อเช้าค่ะ น้องเหมียว <laughs> น้องเหมียวตัวผู้ งับเอาซะ รู้สึกเจ็บมากเลย ออกมาไลฟ์แหน่ประมาณนี้แหละ แต่ลุงระวีบ่ค่อยได้ออกมา เพิ่งออกมานี่แหละค่ะ เพราะว่าเขาเตือนว่าการเข้าถึงลุงระวีเริ่มน้อยลงค่ะ แต่ว่าถ้าแบบว่าเฮาเฮ็ดคลิปน้อยลง การเข้าถึงเฮาน้อยลงเสีย เหรียญเฮาก็จะโดนตัด เหมือนกัน โดนน้องเหมียวงับมื้อเช้าค่ะ น้องเหมียว <laughs> น้องเหมียวตัวผู้ งับเอาซะ รู้สึกเจ็บมากเลย เลยเฮ็ดคลิปไป พยายามเฮ็ดให้ได้มื้อละอันเท่าใด คลิปยาวจักสองหรือสามอะค่ะ ประมาณนั้น ประมาณสามคลิปค่ะ แล้วนอกนั้นก็เป็นโพสต์ เป็นภาพนิ่ง เป็น อาจจะอ่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ ได้อิหยังกินเนาะค่ะ คุณสนิท ลุงระวีได้เพิ่งกินข้าวเช้าประมาณ 9 โมงกว่าๆ แต่เฮาขนาดผ่านแล้วก็ยังต้องไปตอบคอมเมนต์นี่ค่ะ เขาก็จะส่งคอมเมนต์ให้เฮาตอบ วันละเท่าใด 20 30 40 จั่งซี้แหมจ้ะ แต่ลุงระวีก็ตอบบ่เบิดดอกค่ะ ตอบบ่ ต้องมาได้ลงคลิปเพิ่มอีกแล้วค่ะ เราจะลงคลิปเพิ่ม ช่วงนี้ลุงระวีก็ลงคลิปลงหยังหน่อยอีก บ่ทันได้ตอบเมนต์เพื่อนไหมคะ ขอบคุณนะคะ ที่มาให้กำลังใจ ลุงระวีก็ใกล้จะลงแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าต้องผสมแป้งผสม มาเพื่อนๆที่รู้จักมาชม เขาต้องการอันยอดผู้ชมจริงๆนะคะ ลุงระวีนะว่าจะประมาณนั้นนะคะ ผู้ใดผ่านไปผ่านมากะแวะเวียนเยี่ยมเยียนนะคะเด้อ ได้ยินเสียงนกร้องบ่ โอ้ บ้านลุงระวีนกร้องดีเด้อค่ะเด้อ จ้า เน็ตอาจจะอ่อนนะคะ อาจจะบ่เห็นเพื่อนๆ สวัสดีทุกคนนะคะ ใครผ่านไปผ่านมา ก็แวะเวียนเยี่ยมเยียนบ้านลุงระวี ลุงระวีก็ขอบคุณนะทุกคนนะคะ ที่จะผ่าน มีแต่งานนั่นงานนี้ งานหลายงานค่ะ ต้องขออภัยนะคะ เดี๋ยวลุงระวีจะคอมเมนต์ไว้ให้ลุงระวี ลุงระวีก็จะตามกลับไปได้ค่ะ แต่ถ้าบ่มี บางทีก็ตามยังบ่ครบค่ะ กินให้อร่อยอร่อยนะคะ